สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสตาร์วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะทุกคน ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมานี้เป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะทุกท่าน ถ้าสมมติว่า เอฟ ซี ไม่ชอบนะคะ ให้ทุกท่านรอดูเลขเด่นประจำวันได้เลยนะคะทุกคนเลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดนะคะทุกท่านแต่ทุกท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันเนาะค่ะทุกคน ทุกคนค่ะไปดูวันที่ยี่สิบสี่ก่อนนะคะว่าเข้าหรือหลุด วันที่ยี่สิบสี่นะคะใจให้เด่นหนึ่งและศูนย์นะคะทุกคนลาวสตาร์เข้าติดต่อกันหนึ่ง สอง สาม สี่วันแล้วนะคะทุกคนแอดมินกลัวหลุดนะคะทุกคนคะกะเผาๆลงเด้อพี่น้องเด้อใจให้เด่นหนึ่งและศูนย์นะคะมาหกสี่ศูนย์หนึ่งแปดพี่น้องมาทั้งหนึ่งและศูนย์เลยนะคะทุกคนเมื่อวานนี้ก็มาหนึ่งและศูนย์นะคะทุกคนแต่ว่าออกป้องขาดพี่น้องหกสี่ศูนย์หนึ่งแปดคู่หนึ่งเจ็ดจับให้หนึ่งแปดไม่ได้จับคู่ศูนย์สามจับให้คู่ศูนย์สี่ไม่ได้จับค่ะทุกคนเอาเอาไปค่ะพี่น้องเอาเข้าไปนะคะทุกคนมือจับเข่ามือจับหลุดเนาะพี่น้องเนาะไปต่อลุ้นต่อวันที่ยี่สิบห้านะคะสำหรับวันที่ยี่สิบห้าวันอาทิตย์จากที่ใจคำนวณตัวเด่นมาได้ใจได้เด่นอยู่ที่เก้าและแปดนะคะทุกท่านสำหรับคู่ที่ใจจะจับให้ เอฟ ซี ได้รับชมต่อไปนี้เป็นการหาความน่าจะเป็นระหว่างคู่ตัวเด่นนะคะสถิติงวดล่าสุดและเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะทุกคนมักก็ตามได้บ่มักก็ให้ผ่านได้พี่น้องเด้อค่ะเด้อมาดูค่ะทุกคนทุกคนค่ะเก้านะคะเก้าหกเก้าสี่เก้าหนึ่งเก้าศูนย์แปดค่ะทุกท่านแปดเก้าแปดหกแปดสี่แปดหนึ่งนะคะสำหรับคู่ตัวเด่นวันนี้นะคะทุกคนแปดเก้าเก้าแปดคู่ที่ชอบหนึ่งคู่นะคะใจขอหนึ่งคู่ก็คือแปดสี่สี่แปดค่ะพี่น้องถ้าพี่น้องมักพี่น้องก็ตามใจได้ถ้าพี่น้องบ่มักพี่น้องก็ผ่านได้ค่ะพี่น้องก็จับไม่ได้เลยนะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันนะคะทุกคนเลขเด่นประจำวันอาทิตย์อยู่ที่เลขหนึ่งและเลขหกเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลหนึ่งหนึ่ง หนึ่งกับหกนี้ทุกท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกคนเรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันนะคะเผื่อท่านชอบ เด่นแยกอยู่ที่เก้าและแปดเด่นประจำวันอยู่ที่หนึ่งและหกเป็นเก้าหนึ่งเก้าหกนะคะทุกคน แปดค่ะแปดหนึ่งแปดหก เหมือนกับหุ้นนะคะทุกคนแล้วแต่ความชอบนะคะทุกท่าน ชอบก็ตามได้ไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะคะทุกคนแล้วแล้วแต่ความมักเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะสำหรับแนวทางลาวสตาร์วันที่ยี่สิบห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสุขๆมันๆสุขุทุกคนพี่น้องสวัสดีค่ะ